สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผม พบกับผม หมูตั้งสายซีครับผม มื้อนี้จะมากินมาม่าเกาหลีกับไก่ห่อสาหร่ายครับผม เป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บ มาม่าสองห่อเด้ครับผม จักสิกินเบิดบ่ เห็นผู้ใหญ่จั่งซี้ บ่กินบ่หลายเด้พี่น้อง ใหญ่ซื่อ แต่ดมกลิ่นซื่อก็อ้วนแล้ว ก่อนสิกินขอน้ำจักหน่อยก่อน ฟังเสียง โอ้ สดชื่น ข้าวเที่ยงครับพี่น้อง พอดีว่าสิกินข้าวเที่ยงกะ โอ้ ทรงบ่อยากข้าว ฮ้อนหลาย กินมาม่ากันนะว่ะ ก็เลยมาต้มมาม่า กินหมดบ่บุนี่ ซิมเบิ่งก่อน หอมดีตัวละ เข้าท่า เข้าท่าพี่น้อง พากันหยังได้กินเนาะพี่น้อง ไก่ พอดีไปห้างมา พ้อไก่ห่อสาหร่าย ตาแซ่บ เลยซื้อมาเบิ่ง <coughs> อยู่นี่ก็เป็นห้าง เป็นห้างคือจั่งคล้ายๆ แมคโครบ้านเฮาน่ะพี่น้อง ห้างเมโทร อยู่เวียดนาม ผมเฮ็ดงานอยู่เวียดนาม ก็เลยลองซื้อมากินเบิ่งสิคือบ้านเฮาบ่ แซ่บอยู่พี่น้อง คือบ้านเฮาอยู่ บ่ต้องอิหยังหลายพี่น้อง กินเลย คำใหญ่ๆ จักบาทก่อน โอ้ เหี่ยแน่ ขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ ตาแซ่บ ตาแซ่บ เอาละคำ มาเฮ็ดงานอยู่เวียดนาม อากาศก็ร้อนแหน่หนาวแหน่พี่น้อง เดี๋ยวก็ฝนตก จั่งมื้อนี้ก็ฝนตกแต่เช้า ฝนตกแล้วก็เอา ได้เป็นสี โอ้ บ่อยากกินข้าว มาม่า บ่มุมมันดอกพี่น้อง เงินเดือน ถามว่าอยู่เวียดนามเงินเดือนดีบ่ ก็ดีอยู่พี่น้อง ก็ดีกว่าบ้านเฮาอยู่ เพิ่นจ่ายเฮา เพิ่นก็ให้ค่าแรงเฮาดีอยู่พี่น้อง ก็ถือว่าโอเค พากันได้หยังกินเที่ยงก็พิมพ์บอกกันได้เด้อพี่น้อง เส้นเขามันเส้นใหญ่เนาะ มันใหญ่ มันนุ่ม เหนียว มาม่าบ้านเฮานี่เส้นน้อยๆ บัดของเขาเป็นเส้นใหญ่ๆ นุ่มๆ เหนียวๆ ได้ยำ โอ้ มันสิใหญ่โพด มันสิคำใหญ่โพด ตั้งแต่โควิดเข้ามา บ่ได้กลับไทยจักเทื่อพี่น้อง 2 ปีแล้ว ปกติได้กลับซุปีแล้วพี่น้อง ตั้งแต่โควิดมาบ่ได้กลับไทยเลย 2 ปี กว่าสิบ่ได้กลับติ มันยุ่งยากเอกสารพี่น้อง ซั่วสิเข้า ซั่วสิออก ซั่วสิออกไปกักโต <coughs> สั่วสิเข้ามาอีก เดินเอกสารหลายอย่างก็เลย โอ้ บ่ทันกลับดอก ถ้าสถานการณ์มันดี อยู่ไทย อยู่ทางบ้านเฮาเป็นจั่งใดน้อ สถานการณ์โควิด แต่ว่าทางนี้ถามว่าเขาจัดการดีบ่ มันก็ดีอยู่พี่น้อง ว่าแต่เป็นผู้หนึ่ง ได้ยินข่าวมา ว่าแต่เป็นผู้หนึ่งเขาสั่งปิดเลย ปิดจังหวัดเลย บ่ให้เปิดร้าน ร้านอาหาร คาราโอเกะ ร้านนวด ร้านหยังปิดเบิด แม้แต่ยิมก็ปิด เขาปิดทันทีเลย ชัตดาวน์เลย เขาบ่ถ่าให้มีผู้หนึ่ง ผู้สอง ผู้สาม จั่งสิปิด บ่ มาผู้แรกปิดเลย ถามว่าดีบ่ มันก็ดีพี่น้อง มันบ่เสี่ยงหลาย โอ้ <coughs> บ่ทันได้หมดอยู่ คือเป็นทรงอิ่มๆ แล้ว <laughs> คนผู้ใหญ่แฮ่งกินบ่หลาย จักหน่อยก็อิ่มแล้ว จักมันเป็นใด บัดผู้จ่อยๆ อะนะ กินว่าซั่นก็บ่อ้วน บัดผู้อ้วนง่ายเนาะ ดมซื่อๆ ก็อ้วน ผมก็บ่ได้ไปออกกำลังกาย บ่ได้ไปฟิตเนสเลย ตั้งแต่ได้ข่าวว่าโควิด จังหวัดหม่องผมอยู่นี่ ผมอยู่ภาคกลางตอนบนของเวียดนาม <coughs> ตั้งแต่ข่าวโควิดมา ปิด บ่ได้ไปเป็นเดือนแล้ว พี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่ เทิงเหี่ยกับพอง เบิ่งคลิปเห็นเขาเจ้ากิน กินมันก็น่ามันจะแซ่บแท้ แซ่บอีหลี โอ้ย ว่ามันสิบ่ปานใด กินไปกินมา ยามใดสิเบิดพู้นล่ะเนาะ ว่ามันน้อยๆ <coughs> อยู่นี่ถามว่าอาหารการกินง่ายบ่ บางอย่างก็ใกล้เคียงกับบ้านเฮาพี่น้อง แต่ว่าเรื่องผักสิมีปัญหาแหน่ หลายๆอย่างเขาก็บ่กินคือเฮา จั่งกระชายจั่งซี้เขาก็บ่กินเด้พี่น้อง เขาบ่กินกระชาย จั่งใบกะเพราเนาะ ใบกะเพราเขาบ่กิน เขาว่าเป็นยาเพิ่นว่า ผมก็ถามอยู่ เอ้า ก็คือฮู้ว่ามันเป็นยา คือบ่กิน แบบ เขาว่าเป็นยา เขาเลยบ่กิน บ่เฮ็ดกับข้าวกิน ผมก็ถาม ฮู้ว่ามันเป็นยา ฮู้ว่ามันดีก็บ่กิน <coughs> เขาเอาไปต้มน้ำให้ อาบน้ำให้ลูกน้อย ผู้ใดมีลูกน้อย หาเด็ด หาหักเอากิ่งไป เอาใบไปต้มอาบน้ำให้เด็กน้อยเกิดใหม่ จั่งใบผักขี้เหล็กนี่ โอ้ย บ้านเฮาบ่อึด ซุมื้อนี้มีคือเก่าบ่บุ แม่นตัดเบิดแล้วบ่ อยู่นี่หากินยากหลาย เดี๋ยวสั่งมาแต่ไทยเอาพี่น้อง สั่งแบบแห้งมา เอามาแช่น้ำต้มเอา แนวมันอยากกินเนาะ สั่งมาค่าส่งแพงก็สั่ง ว่าแต่ได้กิน ใบผักขี้เหล็กอยู่นี่เขาก็บ่กิน หลายอย่าง จั่งผักขาชะอมนี่พี่น้องบ้านเฮานี่ อยู่นี่เขาเจ้าบ่กิน ซุมปลูกอยู่ในนี่ ได้พากันปลูกกันเองเบิด บ่ซั้นบ่ได้กินดอก ว่างๆ <coughs> ว่างๆ สิพาเที่ยวพาเบิ่งอ้อมบ้านพักอยู่ พาเบิ่งสวนผักน้อยๆ ปลูกไว้พอได้กิน แนวหายากที่สุด ผักอีตู่พี่น้อง ผมอยู่มาอีก 2 ปี หาบ่พ้อ ได้ซื้อในมาปลูกเอง ตอนนี้ขึ้นแล้วงาม เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งมื้อหลัง ผักอีตู่งาม พอได้เฮ็ดกับข้าวกับน้ำ เอาจนเบิด ตอนสุดท้ายพี่น้อง โอ้ อิ่ม บ่แม่นน้อยๆ เด้ <coughs> ผมก็ว่ามันสิน้อยเนาะ ต้มแล้ว โอ้ หลาย กล้วยงามงาม กล้วยหอม <coughs> แล้วพี่น้องเคยว่าล่ะ กล้วยเอามายังเอามาบ่กิน เดี๋ยวสิกินกล้วยอยู่จักหน่วยหนึ่ง อิ่มฮอดแลงพุ้นเด้นี่ กล้วยหอม กล้วยหอม พี่น้อง งามบ่ ใหญ่ยาวพุ้นเนาะ หวานดีตัวละ <coughs> พี่น้องเบิ่งคลิปนี้แล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อ ให้กำลังใจผู้เฮ็ดใหม่เนี่ย อยากเป็นยูทูบเบอร์คือเขา กดไลค์ กดซับสไครบ์พุ้นละเนาะ กดติดตาม เอาล่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ครับที่ติดตามรับชมคลิปนี้ <coughs> อย่าลืมกดติดตามให้กันแล้วกัน กับผมช่องหมูตั้งสายซี สวัสดีครับ